สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนสยบเซียนนะครับผม วันนี้ครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปรับชมเกมหมากรุกไทยนะครับผมซึ่งเป็นเกม ที่ทำให้ท่านอาจารย์ บุญสืบนะครับ คว้าแชมป์ ขุนทองคำ เป็นสมัยแรกให้กับตนเองนะครับใน ศึกหมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่9นะครับผม ก่อนเรา จะไปรับชมเกมนะครับผม ครูพงษ์ก็จะเล่า รายละเอียดคร่าวๆนะครับให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังกันก่อนนะครับผม ในรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างท่านอาจารย์ บุญสืบกับท่านอาจารย์หนูทองนะครับ ใน4เกมแรกนะครับเสมอกันหมดเลยนะครับผมต้องมาตัดสินในเกมที่5นะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับเกมชิงชัยความเป็นใหญ่ หมากรุกไทยขุนทองคำครั้งที่9ซึ่งแข่งขันเมื่อวันที่27พฤศจิกายน38นับเป็นศึกที่แฟนหมากรุกให้ความสนใจร่วมชม การแข่งขันอย่างคับคั่ง แต่ปรากฏว่า ทั้งสองเซียน เดินหมากแบบรัดกุมผลัดกันรุกไล่ในช่วงปลายกระดานจนกระทั่งเกมการแข่งขันผ่านไป4กระดานทั้งคู่ยังไม่เพลี่ยงพล้ำต่อกัน นะครับเสมอกันหมดเลยนะครับผม สำหรับการแข่งขันในกระดานที่5นะครับซึ่งแข่งขันต่อลดเวลา1ชั่วโมง ก็คือลดเวลาลงนะครับ อาจารย์หนูทองนะครับตกเป็นรองเวลาเซียนแหว่งช่วงที่พยายามแก้หมากให้หลุดพ้นจากแต้มจน ซึ่งในปลายกระดานนะครับมีการนับสักกระดานกันแต่ท่านอาจารย์หนูทองไม่สามารถหนีพ้นได้ ต้องพ่ายเวลาต่อเซียนแหว่งไปทั้งที่รูปหมากเหลือใกล้เคียงกันแบบน่าจะเสมอ ทำให้เซียนแหว่งสามารถครองแชมป์หมากรุกขุนทองคำครั้งที่9และเป็นสมัยแรกของเขานะครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่ชิงที่3นะครับ เป็นการสู้กันระหว่างอาจารย์เซียนป่องกับท่านอาจารย์ แดงขอนแก่นนะครับเป็นท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับที่ เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะครองที่3ไปครองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรับชมเกมที่5กันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเกมที่5นะครับฝากพี่ๆน้องๆ FC ของครูพงษ์ที่ติดตามช่อง เซียนเหนือเซียนขุนทองคำและ HomeChessAcademy นะครับได้เข้ามากดติดตามช่องเซียนสยบเซียนซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เรามาดูเกมที่5กันนะครับผม ครูพงษ์จะอธิบายเกมในสไตล์ของครูพงษ์นะครับให้กับทุกท่านได้ศึกษากันนะครับก็ถือว่า มีประโยชน์ทั้ง2ฝ่ายนะครับผมค่อยๆดูเหตุผลไปนะครับผม หมาก ฝ่ายแดงนะครับคือท่านอาจารย์หนูทองฝ่ายดำคือท่านอาจารย์บุญสืบนะครับ อาจารย์หนูทองพัฒนาโคนขึ้นคอ2นะครับ อาจารย์บุญสืบพัฒนาโคนขึ้นฉอ7อาจารย์หนูทองนะครับเดินเบี้ยคอ3ขึ้นไปคอ4จะเล่นเป็นม้าซ้ายนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับตั้งรับด้วยเบี้ยขอ6มาขอ5อาจารย์หนูทองพัฒนาม้าขึ้นไปคอ3ครับ อาจารย์บุญสืบพัฒนาโคนคอ7อาจารย์หนูทองปูเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับพัฒนาม้าขึ้นมางอ7อาจารย์หนูทองนะครับพัฒนาโคนขึ้นจอจาน2อาจารย์บุญสืบพัฒนาม้าจอ7อาจารย์หนูทองลำเลียงโคนขึ้นไปงองู3อาจารย์บุญสืบนะครับจะตั้งรับในรูปของม้าเทียมโคนนายผลนะครับนำเรือ มาใช้งาน จุดประสงค์ของเรือนะครับเพื่อจะเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อตั้งโคน นะครับเรียกว่าม้าเทียมโคนนายผล พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทองนะครับเลือกเดิน ปูสามเบี้ยครับ อาจารย์บุญสืบนะครับเมื่อถูก หมากแดงเดินม้าซ้ายปูสามเบี้ยจึงแก้เกมนะครับ ด้วยการเดินเบี้ยจอ6มาจอ5เพราะถ้าไปเดินเบี้ยคอ6มาคอ5จะถูกทิ่มสูง นะครับหมากดำจะ เป็นรองมากเพราะว่าโคนตัวนี้ติดนะครับ ดังนั้น เมื่อ ถูกม้าซ้ายปูสามเบี้ยนะครับวิธีการแก้นะครับอาจารย์บุญสืบแก้ด้วยเบี้ยจอ6มาจอ5ครับ อาจารย์หนูทองนะครับทิ่มสูงขึ้นไป อาจารย์บุญสืบขยายหมากทางด้านปีกซ้ายด้วยเบี้ยฉอ6มาฉอ5อาจารย์หนูทองพัฒนาเม็ดขึ้นไปหน้าขุนครับ อาจารย์บุญสืบนะครับ พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้ามังกรสลับซ้าย อาจารย์หนูทองพัฒนาม้าขึ้นไปจอ2ครับ เป็นม้าโยงซ้ายนะครับผม พอถึงจังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงโคนขึ้นไป ขอ6จะขึ้นมาตานี้นะครับ อาจารย์หนูทองนะครับยอมเสียนอกในนะครับเดินเบี้ยตัวนี้กันโคนไว้ จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนะครับกินตัดเบี้ยในทันที เพื่อได้เปรียบทางหมากนะครับ อาจารย์หนูทองนำโคนกินขึ้นไป พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบเดินโคนบุกเข้ามาครับ โจมตีโคนตัวนี้นะครับ อาจารย์หนูทองนำโคนตัวล่างนะครับขึ้นไปผูก จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนะครับกินตัดโคน นะครับ โคนกินขึ้นไป อาจารย์บุญสืบนะครับพัฒนาขุนขึ้นงอ7ผูกเบี้ย อาจารย์หนูทองนะครับเดินเบี้ยฉอ3ขึ้นไปฉอ4ในจังหวะที่เดินขุนนะครับ จังหวะนี้เร็วไป1จังหวะนะครับ ในจังหวะนี้นะครับท่านอาจารย์บุญสืบนะครับเลือกใช้เบี้ยคอ6นะครับกินตัดเบี้ยตัวนี้ก่อนนะครับผม นะครับขออภัยนะครับผม ใช้เบี้ยคอ6กินตัดเข้ามานะครับอาจารย์หนูทองเลือกใช้โคนนะครับเข้าไปกิน แล้วจังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบตัดสินใจนำขุนนะครับมาผูกเบี้ย อาจารย์หนูทองนะครับเดินเบี้ยฉอ3ขึ้นไปฉอ4อาจารย์บุญสืบนำโคนขึ้นมาแลกครับ ถ้าหากว่าถอยโคนก็เสียจังหวะนะครับผม ถ้ายืนอยู่เฉยๆก็ถูกกินนะครับ แล้วเสียเบี้ยฟรีด้วย อาจารย์หนูทองนะครับจึงตัดสินใจกินแลกนะครับรุกนะครับ ขุนขึ้นมากิน อาจารย์หนูทองนะครับนำเบี้ยตัวนี้กินไล่ม้า อาจารย์บุญสืบนะครับนำเบี้ยขึ้นมากิน ต้องการมีเบี้ยคู่นะครับ จะเห็นว่าเบี้ยตัวนี้นะครับถูก จับกินนะครับไม่มีตัวผูก เพราะว่าคู่ต่อสู้มีม้ามีเบี้ย อาจารย์หนูทองก็เลยต้อง จำเป็นต้องนำเบี้ยในกินออกนอกนะครับรุก อาจารย์บุญสืบนำเบี้ยขึ้นมากินครับ นะครับนี่คือลักษณะเบี้ยคู่ จำนวนตัวหมากยังเท่ากันอยู่นะครับผมแต่ ทางหมากนะครับ หมากของท่านอาจารย์บุญสืบจะคุมพื้นที่ตรงกลางนะครับก็จะดีกว่าหน่อยนะครับ จังหวะนี้อาจารย์หนูทองนะครับขยายม้าไปจะมาตีรุกตานี้ครับ อาจารย์บุญสืบนะครับหลบขุนไว้ก่อนนะครับ มาฉอ7อาจารย์หนูทองนำเรือออกคลองครับคอ1จังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบนะครับเดินเบี้ยริมมาป้องกันไม่ให้เบี้ยตัวนี้นะครับทิ่มไป พอถึงจังหวะนี้อาจารย์หนูทองก็เลยนำเรือจากยอนหนึ่งนะครับมากดต่อขุน อาจารย์บุญสืบหลบขุนครับผม มาที่ตาชอช้าง6อาจารย์หนูทองนำเรือนะครับขึ้นไปบุกจับกินเบี้ย อาจารย์บุญสืบเห็นดังนั้นนะครับเดินเรือขึ้นมาแลก อาจารย์หนูทองตัดสินใจดึงม้านะครับถอยกลับมาไล่เรือ ก่อนที่จะเดินม้ามาไล่เรือนะครับอาจารย์หนูทองตัดสินใจกินแรกก่อนนะครับผม เบี้ยขึ้นมากินนะครับ แล้วถอยม้านะครับมาจับกิน พอถึงจังหวะนี้นะครับ ทางปีกขวาท่านอาจารย์บุญสืบนะครับผูกไม่ได้แล้วนะครับผมก็ต้องยอมทิ้งไปนะครับแล้วก็มาโจมตีทางด้านนี้แทนนะครับทางด้านปีกซ้ายของตนเอง อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยริมบุกเข้ามาครับ อาจารย์หนูทองตัดสินใจส่งเบี้ยขึ้นไปครับผม อาจารย์บุญสืบนะครับตัดสินใจนำเบี้ยเข้ามากิน อาจารย์หนูทองกินตอบ อาจารย์บุญสืบหงายครับเบี้ยหงายจะเป็นสีขาวๆนะครับผม พอถึงจังหวะนี้นะครับเบี้ยตัวนี้รักษาไม่ได้นะครับอาจารย์หนูทองก็ ใช้ม้านะครับกินเบี้ยเลย เบี้ยหงายของท่านอาจารย์บุญสืบนะครับถอยกลับมากินเปิดคลองเรือด้วยนะครับ สังเกตนะครับว่าเม็ดของท่านอาจารย์บุญสืบในเกมนี้ยังไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยนะครับผม อาจารย์หนูทองถอยม้ากลับมาครับเพื่อจะเข็นเบี้ยไปหงาย พอถึงจังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนะครับ ดึงม้านะครับ ขึ้นมาบุก นะครับ เพื่อรอจังหวะเช่นตีรุกฆาตตานี้นะครับถ้าไม่มีเม็ด และถ้าได้จังหวะดีๆก็อาจจะไปต่อตานี้นะครับ อาจารย์หนูทองนะครับนำเรือมากดต่อขุนก่อน อาจารย์บุญสืบนะครับ มองเห็นว่ามีม้าผูกเบี้ยหงายอยู่แล้วนะครับจึงไม่หลบขุนนะครับผมนำเรือนะครับมาบุก นะครับมาที่ตายอ3โดยไม่กลัวว่าจะถูกม้ามาตีรุกเพราะว่ามีเบี้ยคว่ำอยู่นะครับ อาจารย์หนูทองนะครับเดินเบี้ยริมขึ้นไป อาจารย์บุญสืบนำเม็ดพัฒนาขึ้นมาครับ อาจารย์หนูทองเดินเบี้ยก5พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบหลบขุนจากตากด จะได้เดินเบี้ยหงายได้ครับ อาจารย์หนูทองนะครับเลือกเดินเรือมาจอหนึ่ง อาจารย์บุญสืบเดินเม็ดขึ้นไปครับ อาจารย์หนูทองเดินขุนขึ้นคอสอง พอถึงจังหวะนี้นะครับเบี้ยหงายมีบทบาทแล้วนะครับไล่ม้า อาจารย์หนูทองตัดสินใจดึงม้านะครับ กลับไปที่คอหนึ่ง และจังหวะนี้เองนะครับทำให้ม้าของท่านอาจารย์บุญสืบตีรุกได้นะครับ ตีรุกนะครับ ขุนลงไปที่ขอหนึ่ง เมื่อท่านอาจารย์หนูทองหลบขุนไปที่ขอหนึ่งอาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือมาจับกินเม็ด และจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทองตัดสินใจเดินเม็ดขึ้นมาไล่ม้า เป็นแต้มพลาดนะครับผม ถูกท่านอาจารย์บุญสืบนะครับเดินม้าไปคร่อมเรือ กับเม็ดนะครับ อาจารย์หนูทองนะครับต้องแก้เกมนะครับนำเรือมาจับกินเม็ดบ้าง ถือว่าแลกกันนะครับ อาจารย์บุญสืบยังไม่เห็นแก่กินเม็ดนะครับผม ตัดสินใจเดินม้านะครับ ตีรุกนะครับ บังคับขุนท่านอาจารย์หนูทองหลบเข้ามุม แล้วจังหวะนี้นะครับ อาจารย์บุญสืบเดินขุนมาผูก เดินเรือขึ้นมาแลกครับ อาจารย์บุญสืบไม่แลกด้วยนะครับถ้าแลกเรือจะเสมอกันง่ายนะครับถ้าไม่มีหมากตัวใหญ่ อาจารย์บุญสืบนำเรือมากดกินม้าครับ แลกอีกครับผม อาจารย์บุญสืบนะครับหลบดึงมาตานี้ครับโจมตีเบี้ยตัวนี้นะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับ อาจารย์หนูทองนำเรือมาจับกินเบี้ยหงายบ้าง อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเบี้ยคว่ำมาผูก ในตานี้นะครับอาจารย์หนูทองนะครับเส้นเม็ด ให้ท่านอาจารย์บุญสืบกินนะครับผม เพราะต้องการรักษาเบี้ยตัวนี้ไว้นะครับเพราะมีแต้มที่ม้ามาคร่อมนะครับผม คร่อมแล้วก็กิน ถ้าถอยเม็ดนะครับถ้าถอยเม็ดไป ถูกตีรุกคาดแล้วก็กินเบี้ยนะครับผม แล้วเบี้ยริมก็อาจจะเสียอีกนะครับเบี้ยตัวนี้อาจจะเสียถ้าฐานเบี้ยเสียไป จังหวะนี้ยอมเสี่ยงเล่นนะครับเส้นเม็ด อาจารย์บุญสืบนะครับกินเม็ด ม้าขึ้นมาไล่เรือครับ อาจารย์บุญสืบหลบมาตานี้ครับผม อาจารย์หนูทองนำม้าตีรุกครับที่งอ4อาจารย์บุญสืบนะครับ เดินขุนขึ้นมาจอ5อาจารย์หนูทองผูกครับ อาจารย์บุญสืบนำเรือนะครับมายึดไว้นะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทองนำม้าตีรุกครับ อาจารย์บุญสืบหลบไปที่จอ6มาตีรุกใหม่ครับเพื่อล้อเลียนเอาเสมอนะครับ อาจารย์บุญสืบหลบไปไกลเลยนะครับผมจะได้ปลอดภัย อาจารย์หนูทองเดินม้าจากคอ3นะครับไปจับกินเม็ด แล้วก็ต้องการจะแลกกับม้าด้วยนะครับอาจารย์บุญสืบตัดสินใจกินแลกครับผม ม้าไปกิน ไล่เม็ดนะครับ อาจารย์บุญสืบเดินเม็ดขึ้นมากลางกระดาน เป็นต่อเม็ด1ตัวนะครับผม จังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูทองเดินม้ากอ3ครับ อาจารย์บุญสืบไล่เรือครับผม เรือไปคอ1เบี้ยหงายมางอ3ครับเบี้ยหงายตัวนี้คุมตำแหน่งดีมากนะครับ อาจารย์บุญสืบเข็นเบี้ยไปจะหงายให้ได้ อาจารย์บุญสืบอาจารย์หนูทองนะครับเข็นเบี้ยไปจะหงาย อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงม้าขึ้นมา หงายครับผม อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงเม็ดเข้ามาครับ อาจารย์หนูทองจับกินเม็ด หงายผูกเม็ดครับผม เบี้ยหงายมาแลกครับ อาจารย์บุญสืบนะครับ ต้องการรักษาตัวหมากไว้นะครับผม ถอยกลับถ้าเดินขึ้นไปจะถูกกินนะครับ ถ้าอ่านว่าพอกินแล้วนำเบี้ยหงายไปคร่อมเรือจะมาตีรุกก่อนนะครับผม นะครับจะเสียเม็ดฟรีนะครับจังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบเลือกที่จะ ถอยหมากกลับนะครับ เพราะว่าเป็นต่อเวลาอยู่นะครับผม ส่วนท่านอาจารย์หนูทองนะครับถ้าหงายเบี้ยหมดก็จะนับสักกระดานได้นะครับ ในบันทึกเกมนะครับผม จบถึงตำแหน่งนี้นะครับ และเป็นท่านอาจารย์บุญสืบนะครับผมที่เป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับคว้าแชมป์ขุนทองคำครั้งที่9นะครับ คว้าแชมป์เป็นสมัยที่1ของศึกหมากรุกขุนทองคำให้กับตนเองได้สำเร็จนะครับผม หวังว่าพี่ๆน้องๆ FC ช่องเล็กๆของครูพงษ์ช่องใหม่ช่องนี้นะครับจะสนุก นะครับและมีความสุขกับหมากรุกไทยเกมนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดครูพงษ์ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับฝากคอมเมนต์นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนสยบเซียนนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นะครับครูพงษ์ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์หนูทองและท่านอาจารย์บุญสืบเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้นะครับผมเมื่อปี 38 นะครับเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ทำให้พวกเราได้มารับชมได้มาศึกษาสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่ พัฒนาฝีมือของพวกเราให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปและเป็นการช่วยกันอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยกีฬาพื้นบ้านของไทยเรานะครับให้สืบสานคงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราตลอดไปนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ขอลาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ